ป๋าพาเที่ยวหยีชางตอนที่ 2 สวัสดีครับ วันนี้เราก็เดินทางออกจากเมืองหยีชางไปเมืองจางเจียเจี้ยนะครับ
วันนี้เดี๋ยวเราไปทานอาหารกันนะครับ ที่ชนเผ่าแห่งนี้นะครับเขาจะมีการต้อนรับโดยการ ลินเหล้า ต่อๆกันนะครับ เดี๋ยว ก่อนเรากินแล้วเดี๋ยวเราก็เข้าไปดูกันนะครับ
เรานั่งรถประมาณ 5-6 ชั่วโมงมาถึงสถานที่แห่งนี้นะครับ เพื่อมาแวะรับประทานอาหาร กองใบที่เห็นเนี่ยเขาไว้รับแขกบ้านแขกเมือง ถ้ามีแขกมาเขาก็จะตีต้อนรับด้วยล่ะ เดี๋ยวเราส่งหน่วยกระต่ายไปกินเหล้าแล้วกันนะครับ
高山流水，起来，到起来，阿妹唱山歌，山歌不停就不断，山笑水笑人欢乐，阿哥你要会阿妹一把不可，哎，你若不会是嫌弃我，嫌弃我，哎吼吼吼。
อันนี้อร่อย โรคไขว่าคอทองแดงจังกินไปสักอึกเลย จากนั้นเราก็แวะไปร้านยาเพื่อไปนวดเท้าสปาคออะไรประมาณนี้แหละ ร้านนี้เป็นร้านของรัฐบาลจีน และเราก็ซื้อบัวหิมะกลับบ้าน
นี้ มากินน้ำชาครับจากร้านอะไรก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
ร้านนี้เป็นร้านที่ 2 เป็นร้านชาที่ เราก็ต้องแวะเหมือนกันของรัฐบาลจีน
อายุแก๊งใส่แว่นเลยแก๊งเดียวกับพี่เลย
หน้าเหมือนไอ้นนท์
เดี๋ยวเราไปชมดูนะครับว่าเขาอธิบายยังไงและข้างในเป็นลักษณะยังไง
อ๋อ ถ้าอาเกอร์เนี่ยนะจะต้องกำไว้เนี่ยกำอำนาจอยู่ในมือนะกำอำนาจอยู่ในมือเป็นผู้นำ
ตอนนี้เขาก็สอนวิธี จับถ้วยชานะครับ ระหว่างผู้ชายผู้หญิงจับกันยังไง
เนี่ยเวลาดื่มต้องดูที่ ต้องจิ๊กๆเลย
ร้านนี้เวลาก่อนขายเขาก็จะอธิบายสรรพคุณว่าชาแต่ละตัวทำงานยังไงช่วยอะไรได้บ้าง ส่วนไอ้กล่องเขียวๆเนี่ย เป็นชาที่รักษาพวกคอเลสเตอรอลความดันโลหิตสูงเบาหวานอะไรประมาณเนี้ยค่ะ สรรพคุณเยอะมากเลย เราก็ดูเขาทำแล้วก็ใช้เป็นลักษณะของวิทยาศาสตร์ เอาน้ำมันเข้ามาใส่ชาลงไป แล้วดูซิว่ามันจะลอยจับตัวกันไหม
คุณดื่มน้ำ ดื่มน้ำกับดื่มชาไอชาดำเนี่ย
啊，动，来看一下，这个是喝茶进去，茶水没有变，你们看它的米会慢慢的排毒解毒，这样的可以帮助我们排出体内的毒素，排毒。
หลังจากดูชาเรียบร้อย เราก็ซื้อชาไป 2-3 กล่องนั่นแหละแล้วก็ต่อกันนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ออกไปซื้อผลไม้ข้างนอกหวานเจี๊ยบเลยเป็น
บ้า แย่งซื้อ
แคนตาลูป
เป็นสายให้นะครับอันนี้เป็น
ก็เลยซื้อกลับมากินในห้องด้วยล่ะ หลังจากช็อปผลไม้เสร็จเราก็ไปเมืองโบราณต่อเลยนะครับ
ตัว 30 บาท
สวัสดีค่ะ
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
อยู่หมู่บ้านฟูหลงซิ่งครับ
โอ้ เป็นหมู่บ้านที่เป็นตลาดกลางคืนนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เวลาประมาณจะ2 ทุ่มแล้วเรากำลังจะไปซื้อตั๋วกันค่ะ แล้วทีนี้เราก็จะได้เดินประมาณ1 ชั่วโมงนะคะ ไว้เดี๋ยวค่ะ มีอะไรที่แปลกๆก็เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูกันค่ะ
หลังจากรับประทานอาหารเสร็จเราก็เข้าไปชมเมืองโบราณฟูหลงเจิ้นยามราตรีที่ประดับประดาด้วยแสงสี ชมน้ำตกกลางเมืองโบราณท่ามกลางแสงสีเสียงและมีเสียงดนตรีไพเราะไพเราะพร้อมการแสดงพื้นเมืองด้วยนะ แสดงกลางแจ้ง
คนล้านแปด
เริ่มบอกไปว่าวันนี้เป็นวันแรงงานแห่งชาติของจีนทุกคนก็ออกมาเที่ยวคนจะมากมายมหาศาลล้านแปดเลยล่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมดูแสงสีเสียงณสถานที่แห่งนี้พร้อมกับมีเสียงดนตรีการเล่นต่างๆของพื้นเมืองด้วยนะเราลองไปดูกันแล้วกันนะว่ามันสวยขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมจุดที่สวยที่สุดของสถานที่แห่งนี้นะครับ จุดนี้ก็คือจุดที่สวยที่สุดของมุมนี้นะครับ แสงสีของที่เนี่ยจัดเต็มสุดๆทั้งไฟที่น้ำตกทั้งตัวอาคารบ้านเรือนโอ้โหเราต้องมาดูตอนคืนเนี่ยครับถึงจะสวยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมาดูตอนเช้าอีกทีหนึ่งนะครับ ที่นี่เขาให้มีเช่าชุดของชาวเผ่าท้องถิ่นแล้วก็มีการถ่ายรูปเวดดิ้งมีการถ่ายรูป ชนเผ่าตามสถานที่ต่างๆภายในนี้ด้วยนะครับ สวยงามมากๆขอบอกเลยป๋าชอบชอบ เดี๋ยวเราเข้าไปชมโชว์ที่เขามีจัดไว้ให้นะครับของชาวเผ่าท้องถิ่นที่นี่ล่ะ วันนี้ก็ประมาณ4 ทุ่มแล้วนะครับป๋าขอลาก่อนละกันบ๊ายบาย